ไป ตอนนี้เรามาถึงสนามบินกันนะฮะ ตอนก่อน8 โมงเช้า เมื่อเช้าตื่นมานี่21
ตื่นครับ
องศานะเว้ยขอนแก่นน่ะ
โอ้โหอากาศดี
อากาศดีมากอากาศดีเลย
อากาศดีมาก รับลมแบบโอ้โห
21 องศา ตื่นมารับลมด้วยเหรอ
ไม่ก็เมื่อกี้นี่ไงพี่รอรถตู้
อากาศดีนะวันนี้ ได้ค่ะ ถ้าเชียงรายน่าจะเย็นกว่านี้ป่ะ เดี๋ยวว่ากัน
ผมว่าน่าจะเดี๋ยวรอดูครับ
เดี๋ยวว่ากัน ตื่นแต่เช้าครับ เอ้าแอร์เอเชียไม่ใช่เหรอ
แล้วแน่ครับ
ไลออนอะขากลับอะ
ใช่ครับ
จริงป่ะ ได้ตัวสรุปอะไร แอร์เอเชียใช่ไหมแม่งเดินตรงไปนู่นเลย มั่นใจมาก
AR
AR กูครับ ดีๆทั้งนั้น วันนี้เรานั่งกันแถวหลังสุดนะครับ 31ข้างหลังติดห้องน้ำ สุดหลังสุด
ขอบคุณครับ
Smoking is prohibited on all AirAsia flights. Thank you.
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับ ถึงดอนเมือง
ดอน
ยังไม่ถึงเชียงรายนะ ถึงดอนเมืองก่อน
ยัง ดอนเมืองก่อน
ตอนนี้ 10 โมง นิดๆครับ
ใช่ครับ
เราบินจากขอนแก่นมาถึงที่ดอนเมืองแล้วนะครับ ยังไปกันต่อครับ ที่เชียงราย ไฟกี่โมงนะ
11:45เนี่ย
11:45 มีเวลาก็
พอได้อยู่ได้
มีเวลาชั่วโมงกว่าๆอยู่ พอได้ ต้องไปรับกระเป๋าก่อน
นะฮะ
แล้วก็ไปเช็คอินใหม่ นั่งรอ
ไปโหลดใหม่
ครับผม ชีวิตคือการเดินทางครับ ใครบอกว่าเป็นนักดนตรีแล้วสบายนะฮะ
แต่จริงๆก็ชอบนะครับ
<laughs>
สำหรับเจ้างาน
มาได้อีกนะครับ
มาได้อีกเดี๋ยวเชิญธันวานี่จะโหดกว่านี้หรือเปล่า
เราสามารถนะครับ
ธันวาโหดกว่านี้
ไม่ต้องห่วงสุขภาพของเรานะครับ เรารับได้ครับ ขึ้นเครื่องกันต่อครับ พี่น้อง
ตาม ABC วะ ตาม ABC วะ ดีเหรอ ดีเหมือนกันดีเหมือนกัน
พี่เอเขาชอบนั่งริมทางเดินนะครับ เพราะว่า เขาลุกสะดวกครับ ลุกสะดวก
เป็น FC ห้องน้ำเครื่องบิน ต้องเข้าให้ได้ทุกรอบ
จะขอถามตลอดว่าใครนั่งซีนั่งดีบ้างขอนั่งริมขอแรกที่นั่งริมทางเดิน
เป็นแฟนคลับห้องน้ำเว้ย
ตอนนี้ลงเครื่องที่เชียงรายแล้วนะครับ
ครับผม
นี่เป็นครั้งแรกของเราที่หลังจาก
ครั้งแรก ที่หลังจากน้ำท่วมใหญ่ที่เชียงรายไป ก็
ได้ข่าวว่านี่ตอนน้ำท่วมนี่คือนี่สนามบินนี่ก็ไม่รอดนะฮะ
หนักเลยครับ
ยาว
ใช่ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ วันนี้เราก็มาเชียงรายมาเล่น งานครับ
งานอะไรชื่องานอะไรเร็วชื่องานขอชื่องานหน่อย เร็ว
ลุงก็รอกระเป๋าครับพี่
ๆขอชื่องานนิดนึงครับตอนนี้เลยอ่ะ
วันนี้งานอะไร
เหนือสุด
เหนืออ๋อเหนือสุดขั้วหยุดโลกอะไรกัน
เหนือสุดหยุดโลก3
สาม
ไม่ทำการบ้านเลยอ่ะหนู มันไม่ทำการบ้านเลยอ่ะ
นี่อยู่ไหนครับเนี่ย
เออว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เอ
ครบแล้ว
อา
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
แปดท่านเลยเนาะ
เหลืออีกคนหนึ่งฮะเดี๋ยวคน
ไหนหนึ่งครับ
แหมคนนึงครับ
อีกคนครับ
เอ้ากับอุ้งกับเมืองแล้วพี่น้อง
แหมคนนึงเปิ้ลสติบ่ค่อยดีแล้ว
นี่แปลว่า
ฮะ
แปลด้วย
แหมคนนึงก็อีกคนนึง หน้าเปิ้ลบ่ค่อยดี
แปลว่า
หน้ามันไม่ค่อยดีหรอก หน้ามันแปลก
เอาเดี๋ยวดิไม่มีใครเฟ้นมึงไปดูพี่หน่อย
ๆอยู่ไหนวะ
โฟน
สนามฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดครับ ตอนน้ำท่วมนี่ก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะ ตอนแรกบอกว่าจะรอด ไม่รอด คราวนี้ท่วมหมดครับ
เดี๋ยวเราไม่ใช่เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรไม่รู้พี่หนูบอก <laughs> อ๋อร้านเดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เนื้อรสเยี่ยม
เนื้อเนี่ยแถวแถวหอนาฬิกา
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
วงเวียนหอนาฬิกาใช่ไหมแถวเนี้ย
หอนาฬิกา แดกแรงจัง
ชาวเชียงรายต้องรู้จักแน่นอนเนี่ยต้องรู้จักแน่ๆเลยเนี่ย
อ้าวปิดอ่ะ ปิด
คาเฟ่อเมซอนเนี่ย อ้าวไม่อะ ได้ข่าวร้านปิดครับปิดเปล่าไม่ปิดเฟ้น
ร้านเนื้อ
ปิดเหรอเอาแถวๆนี้ใกล้ๆกันนะ ร้านเนื้อวัวเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อร้านเนื้อวัวรสเยี่ยม อ้าว แฮวกินครับมาแล้วร้านปิด ไม่เป็นไรฮะ เอาแถวๆนี้แหละ ร้านเหล่าม่าเอ็กเพรส แป๊บนะฮะมีอะไรแนะนำนะฮะ
แนะนำเหรอคะ
ครับผม
อาโกยซีหมี่ก็อร่อยพวกบะหมี่ค่ะบะหมี่เป็ดหมูแดงหมูกรอบอะไรพวกนี้
โกยซีหมี่
เอา
อร่อยหมดค่ะ
แนะนำเลยพี่ก็ไม่แบบชอบ
เกี๊ยว
บะหมี่หมูกรอบ
ร้านซ้ำ
แล้วก็เกี๊
เกี๊ยวไหมคะ
ยวด้วย
เกี๊ยวหมูกรอบ
อย่างนี้ก็ได้ฮะ
หรือว่าเกี๊ยวหมูแดง เกี๊ยวหมูแดง
ปนกันมาได้ไหม
ได้ค่ะเป็นรวมมิตร
อ่าบะหมี่ด้วยฮะ
บะหมี่รวมมิตรค่ะ
บะหมี่เกี๊ยว รวม
รวมหมดเลยค่ะ
ด้วยครับ
สอง
สองครับ
เหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันเลยก็ได้ครับ
มีขนมหัวผักกาดด้วยนะคะ
กินไม่หมดครับ
เกี๊ยวหมูกรอบ
พี่ก็เป็นสามเลยครับ
รวมเป็นสามเลยนะคะ
แต่ว่าไม่ใส่พริกใช่ไหมครับไม่ใส่พริก
มีพริกเผาอยู่ตรงนี้อร่อยค่ะ
โอเคได้ครับเอา
ใส่เอง
ให้มาใส่เอง
มีเครื่องดื่มอะไรไหมฮะ
เครื่องดื่มไอ้เก๊กฮวยเสร็จไหม ขนมหัวผักกาดที่มีไหมคะ
เอางี้ไม่สั่งใช่ไหม
ไม่เอา
เอาสั่งนี้
สั่งหรือยังคะ
ยังผมหาอยู่
ขนมจีนเหรอ
เอาเกี๊ยวต้มยำเนี่ย
เอาเกี๊ยวต้มยำนะคะเบาไปไหมคะ
บ้า
มีถามบอกเบาไปไหมคะด้วย
งั้นเอาข้าวหน้าเป็ดแล้วกัน
เป็ด
เอ้ยโอ้โหหน้าเป็ด
ค่ะที่นี่ย่างเตาถ่าน
นี่
เป็ดหนังเหนียวอ่ะครับ
ไม่เหนียวค่ะ
เหนียวหนังผมอ่ะ
เอาเป็ดฮ่องกงนั่นแหละ
อันนี้โต๊ะสอง
ครับ
จริงๆบะหมี่เนี่ยเป็นอาหารทางเหนือ ไม่ใช่อาหารทางจีน มันเป็นร้านขาย ไอ้ ข้าวซอยอะไรเงี้ยคนก็ไม่รู้อ่ะ ไปเห็นข้าวซอยแล้วก็คนภาคกลางมากินบอก เอ๊ะนี่มัน ก๋วยเตี๋ยวเขาบอกก๋วยเตี๋ยวไม่มีแต่คนเหนือบอกบะหมี่บะหมี่ บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวคือไม่มีอ่ะอ๋อคนภาคกลางเลยอ๋อเขาเรียกบะหมี่
อ๋อมาเรียกแบบนี้นี่เอง
ใช่ที่มา
เชื่อไหม เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
เรื่องโจ๊กหรือเปล่า เรื่องโจ๊กอยู่แล้ว
บะหมี่ ยี่ห้ออะไรครับที่พูดถึง
ไม่ มันศัพท์เนี้ยมันเกิดขึ้นจากคนเหนือ คือเขาเป็นร้านขาย ไอ้ข้าวซอยแล้วคนภาคกลางมากิน แล้วบอกก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวบอกบะหมี่บะหมี่
อ๋อบะหมี่
บะหมี่ไม่มีไอ้คนภาคกลางเขาอ๋อเขาเรียกบะหมี่
อ๋อ ยี่ห้ออะไรพี่
ฮะ เฮ้ยนี่เรื่องจริง ค้นคว้ามาเลยค้นคว้ามา
โอเคโอเคโอเค ชืบ
อันนี้มันมีที่มาที่ไปนะ
เอาอีก <laughs> มีอีกแล้วอ่ะ
อ๋อไม่มีแล้วไม่มีแล้ว บะหมี่
บะหมี่รวมมิตร
บะหมี่เกี๊ยวรวมมิตร
ที่เจ๊เขาแนะนำเมื่อกี้นี่ใช่ป่ะ
1 ชั่วโมง42
นี่ มีหมูกรอบหมูแดง
2 ชั่วโมง
เส้นบะหมี่
เป็ด
เลยนะ
เป็ดด้วยใช่ไหม
ไกลอยู่นะ
นี่นะ ใครอยากกินมามันสามารถมาตามรอยพวกเราได้นะครับ
ไหนบอก
อันนี้
เขาเรียกที่ขนมผักกาด
เรียกขนมผักกาดแต่จริงๆเขาเรียกขนมหัวผักกาดจริงๆที่มาที่ไปมันมาจากแถบ เทือกเขาอันไต
เป็นไงคะพอได้ไหมคะ
นี่ได้ครับ
ได้นะคะ
ได้ครับเยี่ยมเลยฮะ
คริสโตเฟอร์โคลัมบัสเป็นคนพบ
ครับ
ได้เอาสูตรเนี่ยมาทำ
เนี่ยนะไอเนี่ยนะไอขนมเนี่ยนะ
เข้าไทยเมื่อประมาณสมัยรัชกาลที่3แล้วก็ทำต่อเนื่องมาสูตรตกทอด
อ๋อ แล้วเกิดคนเขาเชื่อทำไงวะเนี่ย พอเรามากินแล้วลูกค้าเข้าเยอะเลย ลูกค้าเข้ามาเพียบเลย
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมัน
สองจานเลยเหรอ
เด็กกำลังโต
หิวอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะวิญญาณเป็ด
หนังเป็ด เจ๊บอกไม่เหนียวไม่เหนียว
<laughs> แล้วมันไง
ไม่เหนียวนะเหนียว
เหนียวไหม
เหนียวพี่
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันหลังเวทีครับ
ไม่มีห้องน้ำ
เดินทางมา sound check กันตอน 4เกือบจะ4
นี่ห้องน้ำ
โมง โดยที่
ใช่พี่คิวรถห้องน้ำป่ะ
เราเล่นกัน6:30นะครับวันนี้แต่ว่าต้องมา sound check ก่อนแล้วก็รีบ sound check เสร็จก็รีบกลับ เวทีของเราวันนี้ครับ นู่นจะมีเขาเรียกว่าเป็นแคทวอล์กยื่นออกไปตรงกลางลานคนดูเลยนะฮะ อันนี้น่าจะทำมาสำหรับพี่ตูน นี่ เอาอีกแล้วพี่นอนเริ่มอีกแล้วฮะ ไป เราจะเดินสำรวจเวทีกัน นี่ ไม่เคยเห็นกันละสิตอนที่ไม่มีคนดูอ่ะ
มึงออกไปทำไมนะมือกลองนะมึงไม่มาตีหรือไงนะ
ถึงนี่ ณจุดนี้ นะครับมี mark ไว้ด้วย น่าจะให้แบบว่ามันหยุดตรงนี้ผมมีเอ้า มีบันไดลงไปแสดงว่าลงไปถึงนู่น นี่คือด้านหลังเวทีครับ แบ่งเป็นห้องๆเป็นสัดส่วน Body Slam อันนี้เป็น น้องนอนเธอนอน แน่ พิกซี่ สวัสดีครับ แล้วก็ของเรา พอสอยู่ห้องริมฮะในสุดเดี๋ยวเราเล่นเป็นวงแรกครับ จะได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้ห้องเนี้ยนะ กลับโรงแรม ไปอาบน้ำ4 โมงกว่าแล้วเราจะต้องกลับมาเล่นที่นี่ตอน6:30ครับ ไป
ครับพี่ ครับ
การแต่งตัว มันต้องเลื่อมขนาดนี้ ทำไมอ่ะเขาปิดแล้ว
ปิด5 ทุ่ม
พี่ไม่มีไฟเปิดอยู่เลย
เฮ้ยเขาเปิดหรือปิด5 ทุ่ม
จริงป่ะ
เออรีบกลับดีกว่า
อ๋อลองถามคุณดูไปนี่ สายนวด
ไม่เมื่อยเลยเนี่ยกินการบูนมาเมื่อยเลยเนี่ย
สายนวดนี่ต้องถามเวลาเลยอ่ะ
ที่มันปิดกี่โมงครับ
5 ทุ่ม เดี๋ยวเสร็จงานก่อนเดี๋ยวมาดีกว่า
ยังไม่รู้ว่าจะกลับมานี่กี่โมงอ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวจะรีบมาแล้วกันเอาว่ารู้ว่าปิด5 ทุ่ม
นี่จริงจังมากฮะ
สายนวดสายนวด
เมื่อยเลยเนี่ยนี่เมื่อยเลยได้กลิ่นการบูรลอยมาเลยอ่ะ
<laughs> เมื่อยรอเลย
เนี่ยเส้นขานี่ตึงตึงมาก
หนูโทรหาใครอ่ะตามใครอยู่อ่ะ
ตามพี่เอ
ยังไม่ลงมาไปไปเถอะเลยไปก่อนก็ได้
ครบแล้วล่ะมา
อ่ะ
รอที่รถเลย
ตอนนี้กำลังจะไป ที่เล่นแล้วครับ วันนี้เราเล่นเร็วมาก6:30
6:30ครับ
เดี๋ยวต้องรีบกลับเพราะว่าจะต้องมีนวดเท้า ใต้โรงแรมนัดไว้แล้ว
ไม่สนใจใครทั้งสิ้นเล่นเสร็จไม่ดูวงอื่นอะไร
ใจกูเมื่อย
ไม่มีไม่อยากดูใครทั้งสิ้น
พี่นัดเขาไปกี่โมง
กูเมื่อยไม่รู้ว่าเขาปิด5
พี่นัดเขา
ทุ่มอ่ะ
ได้ข่าวเมื่อวานเข่า
โอ้โห
โดนเข่าไปดอกหนึ่งเหรอ
โดนเข่าไปเลยครับ
ถึงขั้นเราต้องไปหาหมอตอนเลิก
ไปหาหมอก่อนแล้วใช่ใช่ดีพอดีหน้าโรงแรมมีคลินิกพอดี
หมอเขาบอกว่าเป็นอะไรอักเสบ
มันก็อักเสบแล้วครับพี่ตอนนี้ก็มีปวดๆนิดๆครับ
เป็นไรอ่ะ
แต่ก็โอเคขึ้น
อยู่ขอนแก่นไม่อักเสบพอมาเชียงรายอักเสบ
ดีดีกว่าแต่ว่า
หมอให้ยามากินอย่างเงี้ยเหรอ
เลยนะ
มีกินด้วยครับ แล้วก็เมื่อวานหมอบอกอันนี้เลยฉีดตูดเข้าตูดไป
อ้าว
มันเข้าเขตแล้วอาการออกหรือเปล่า
ฉีดตูดไป
นะ
เออ
อ๋อโดนฉีดมาด้วยฮะ
ฉีดตูดมาด้วยพี่
ฉีดตูดมาด้วยเลยเหรอ
ต้องฉีด
ใช่
อ๋อแล้วก็กินยามากิน
งั้นตอนร้องยื้อก็ต้องมีสตินะ
เออเดี๋ยวผมก็ต้องเนี่ย
เป็นแบบพวกผง
กลัวกลัว
อยู่ที่ไหนเจ็บกว่ากันอยู่ระหว่างขอนแก่นกับเชียงราย
นี่ไงพวกผงจัดก่อนเลย
เมื่อวานขอนแก่นกับวันนี้เชียงรายเนี่ยเจ็บกว่ากันครับ ที่ไหนเนี่ย
ยาโดบเหรอ
หมายถึงว่าเข่าอ่ะหัวเข่าคุณอ่ะ
อยากแก้ไอ
อ๋อขอนแก่นขอนแก่น
ขอนแก่นเจ็บกว่า
เฮ้ยหนู
ถ้าหัวเข่าขอนแก่นเจ็บกว่าแต่ถ้าหัวใจเชียงรายเป็นไง
ขอนแก่น
เดี๋ยวบอสสั่งแล้ว
เจ็บ
แวบไป
ดีโอ้ดีทุกอย่างแล้วโอเค้
แล้วเมื่อกี คือกินข้าวเย็นเสร็จแล้วคือ
อ๋อเซเว่น
เออ
กินยาต่อใช่ไหมเลยต้องไปนอนก่อนใช่ไหม
กินยาแล้วก่อนไม่นอน เพราะหมอบอกแล้วมันยาง่วงเลย
เขียวหน่อย
เนี่ยพวกผง
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่พี่ๆเขาไป sound check แล้วเองนอนอยู่ที่ห้อง
เนี่ย
พักผ่อนเนี่ยพี่
พวกผง
ต้อง
คือ
พวกผง
ผงอะไรพวกผง
โทร
มันคือยาแก้ไอสลาหมองเชียงใหม่
โทรมือถือก็ไม่รับโทรเบอร์ห้องก็ไม่รับ
จริงเหรอ
แก้ไอ
สระผมอยู่
ยาแบบยาแผนโบราณอะไรเงี้ยเหรอ
เป็นผง ใช่มันเป็นผง
เออโบ โทรบริษัท
สำหรับ นักร้องนำ
อ๋อ
บิงโก
ใช้เสียงเยอะ
ใช่ใช่
ไปครับณ ตอนนี้ครับคือ 6:30แล้ว
ใช่ครับ
เรามาถึงตรงเวลาเป๊ะครับ
ขึ้นเวทีขึ้นเวที
<laughs> ลงจากรถตู้ว่าต้องขึ้นเวทีเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ช้าที่เฟ้นคนเดียวอ่ะ
ใช่ยังไม่วิ่งไปอีก
ไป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 
น้อยถึงแล้วนะคะถึงหลังเวทีแล้ว
โอ้ยอากาศเย็นนี่
ไป
แฮปเลย
<laughs> ของแท้ครับลงจากรถตู้ขึ้นเวทีเลย อากาศดีมาก เมื่อกี้ดูจากในโทรศัพท์บอก 24 องศา แต่ดูทรงแล้วน่าจะต่ำกว่านั้นนะเนี่ย ได้เลยป่ะครับ
ได้เลยพี่
คนรออยู่แล้ว
พร้อมนะครับ วันหนึ่งถ้าฉันอกหัก ฉันจะรักใครได้อีก ก็เธอมาทำให้ฉันมองใคร แล้วก็รู้สึกเฉยเฉย วันหนึ่งถ้าฉันอกหักชีวิตคงไม่เป็นเหมือนเคย ดีที่สุดเลย เราอย่าเลิกกันเลยนะเธอ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเต้นกันตอนฮุกนะครับ ที่สุดความหมายที่คงอยู่ได้ ความหวัง โปรดมองความรักในคนที่แสนธรรมดา ตอนนี้ฉันไม่ความเข้าใจ ว่าคนอย่างฉันมีความที่มีความหมาย ไม่รักด้วยใจ พยายามจะลืมเท่าไรแต่ว่าใจมันยังไม่ยอมที่จะรัก ชีวิตของฉันมันหมดความหมายที่อยากจะขอร้องก็ร้องให้เราเริ่มใหม่อีก
ก็เป็นอันเสร็จงานของเราวันนี้นะครับ ไป ลง นี่พอมี วงเล่นต่อมันก็จะวุ่นวายนิดนึงฮะเพราะว่าเขาจะต้องรีบ เราก็ต้องรีบเคลียร์ตัวเองลงจากเวทีให้เร็วที่สุด ไอคิว มึงเอากระเป๋ามาด้วยแสดงว่ามึงจะกลับเลยใช่ไหม
เขาจองตั๋วไว้ก่อนแล้ว
เออมึงบ้าบอ
จะไปเดี๋ยวจะไปแล้ว
เอาเลยไหมครับ
วันนี้น้องหินเอาของมาฝาก
ถ้าพร้อมกันมันไม่รู้พี่ก็จะรวมให้ยังไง
เป็นชาอูหลง มา
พี่ก็มันไปเยอะอยู่ตรงไหน
ครับให้ทำอะไรครับถ่ายรูปเหรอฮะมาถ่ายรูป มาเฟ้นมา
มา
ขณะนี้น้องๆพิกซี่อยู่บนเวทีนะฮะ เฟ้นเขาจะตั้งใจดูเป็นพิเศษนะครับ
จริงๆแล้วอ่ะ เนี่ย เต้นได้ทุกเพลง
อ่ะเพลงนี้ก่อนเลยอ่ะ
แต่ว่าเรายังไม่อยากออกสเต็ป
อ๋อ
จริงๆที่บ้านเนี่ยซ้อมมาตลอด
เฟ้น น้องๆเขามีชื่ออะไรมั่ง3คนเนี้ย
มาเบล
มาเบลรู้อ้าวมีใครอีก
จำไม่ได้
<laughs> เราไม่รู้จักเลยจริงๆนะ ไม่รู้จักใครเลยอะ เดจาวูเนี่ยรู้จักเพลงเนี้ยเดจาวูเนี่ยกูรู้จัก
โอ้นี่เต้นได้เลยเต้นได้
ขอ step หนึ่งอะ
วันนี้เดี๋ยวนั่งกินเครื่องดื่มอยู่ นี่ดีกว่าได้แน่ๆ แกรู้เหรอ
เพลงอะไรคะ เดจาวูเหรอคะ มีใครรู้จักเพลงอะไรคะ รู้จักทุกเพลงเลย โหเก่งมาก มีใครเต้นได้ทุกเพลงบ้างเต้นได้ทุกเพลงเลย เดี๋ยววันนี้เรามีประกวดดีกว่า แต่มันมีเพลงหนึ่งที่เราอยากมอบให้กับคนเชียงรายมากๆเพลงต่อไปนี่แหละมันเกี่ยวกับการที่เราบอกว่าเขาแบบเป็นตาฮักแท้ไหมไม่ได้แล้วภาษาอีสานเหรอ
เอ๊ะพันห้าป่ะ อุ้ย กินข้าวดีกว่าครับนอนดีกว่าสวดมนต์412
ชั้น6เดี๋ยวผมบอกอีกที6ไหนครับ ผมก็ยังลืมห้องของผมเลยเนี่ยผมเลขเลย
ห้องเอ607
ไม่มีพี่609อ่ะ
607พี่ไปเคาะ607
เอาเหรอพี่
หรือจะ410ไหม
ถึงโรงแรมกันแล้วนะครับ ก็คือเล่นเสร็จแล้วออกมาเลยฮะ
ชั้นสี่
ไม่มีทะเลเท่าไหร่ครับ
ของพี่เอท่านไหน
เช้าแล้วครับ กลับกันแล้วนะฮะ เช้านี้ตื่นมาพร้อมกับอากาศที่เชียงราย 21 องศาครับ อากาศอย่างดี เป็นไงพี่เมื่อคืนชนะ 4-1 นี่คือถึงก็ต้องใส่เสื้อกลับเลยเหรอฮะ
อ๋อพกมาอยู่แล้วพี่
อันนี้คือ เสื้อแท้
นะครับพี่
ซื้อที่ไหน
ไม่รู้
แดงเหรอ
ตอนนั้นไปดูแล้วเขาเอามาให้ครับ
ไอ้ยา
ทำไมเสื้อแท้มันลอกงี้วะ
ไม่รู้
คุณแจ้งตำรวจจับมึงเรื่องลิขสิทธิ์
เขาให้มา เขาให้มาเขาให้ผมมา
เขาน่ะใครวะ
วันนั้นไปเชียร์สเปอร์
นี่ไม่ใช่แล้วเนี่ยลอกอย่างเงี้ย
เนี่ย
โอเวนเดอร์สเปอร์ go marching in Oh when the Spurs go marching in I wanna be in the Spurs Oh when the Spurs go marching in
เออโอ้โห ขอแสดงความยินดีกับ
เราสู้เลย อาเซอาเซอาเซนอน
แฟนสเปอร์ ฮะ ของเราต้องไอ้ North London Forever ไป เดินทางกันครับ วันนี้
รอพี่เอก
หมดแล้วจบทริป2วัน
จบทริป 2 วัน
เดี๋ยวรอพี่ชายเฟ้นอีกคนหนึ่ง
วันนี้เราก็รู้สึกยินดีมากที่ได้มาออกทริปกับท่านเศรษฐีนะครับ ที่มีแหวนพงแหวนเพชรแล้วก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนะ เลิกแล้ววันนี้จะกลับแล้วอยู่เชียงรายแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะกลับ
กำลังจะกลับแล้วครับ
ไปดอนเมืองแล้ว
ครับผม
ก็สนุกมากครับ สนุกปนเหนื่อยวันนี้2ทริป ขอนแก่นแล้วก็เชียงราย ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ไปดูตัวเต็มกัน
ครับผมแล้วก็เจอกันงานหน้าก็
เจอกันงานหน้า วันที่ 8
ลงคลิปเร็วๆนี้ก็วันที่8ครับ
ที่ไหน
<laughs> วันที่8ที่พัทยา
ร้านท่าสยาม
ท่าสยามพัทยาก็ ไปเจอกันได้นะครับแล้วก็สามารถติดตามได้ทางเพจของพวกเราวงพอสว่าเราจะไปเล่นที่ไหนนะครับแล้วก็ ต่อไปก็จะมีพี่ๆชาวกรุงเทพ แล้วก็ทางภาค อีสานก็จะมี
มีใต้ด้วยนะมีใต้ด้วยนะเดือนหน้า
มีใต้ด้วยตอนนี้มีครบทุกภาคแล้วครับ <laughs> ลองไปดูกันนะครับเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยเยอะ
ส่วนใครสนใจงานเขียนของพี่นอนะครับ ติดตามได้ที่แฟนเพจนรเทพมาแสงนะครับ inbox มาแล้วก็เดี๋ยวส่งให้นะครับ
ครับผมแล้วก็ใครสนใจที่จะซื้อแหวนซื้อสร้อยซื้ออะไรนะครับก็ติดตามได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ขาย
อะไรวะ
โอเค บ๊ายบายครับ